และสำหรับราศีถัดมานะครับก็คือผู้ที่เกิดในราศีมังกร ชาวราศีมังกรนะครับในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยดวงในเรื่องการงานนะครับค่อนข้างจะมีความไม่ลงตัวมีความวุ่นวายแล้วก็มีความเหน็ดเหนื่อยหลายอย่างนะครับทั้งเหนื่อยกายเหนื่อยใจหลายเรื่องเข้ามานะครับแต่ว่าในช่วงครึ่งปีหลังนี่นะครับราศีมังกรเป็นราศีที่ดวงเรื่องงานเนี่ยขยับขยายแล้วก็ค่อยๆเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับจริงๆถ้าให้เทียบกันนะครับผมว่าราศีคุณเนี่ยยังโชคดีกว่าราศีอื่นๆนะครับก็คือยังคงมีงานการมีความมั่นคงมีในเรื่องของอาชีพทำนะบางคนก็ตกงานว่างงานกันเยอะนะครับแต่ว่ามังกรยังเป็นราศีที่เอาตัวรอดได้และที่สำคัญนะครับก็คือว่าในช่วงตุลาเนี่ยจะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามานะครับนั้นใครที่วางแผนนะครับอยากจะเริ่มงานขยับขยายร้านนะครับหรือสมัครงานใหม่อะไรก็ตามเนี่ยลองดูจังหวะในช่วงเดือนตุลาคมดูนะครับจะเป็นช่วงแห่งการปรับเปลี่ยนอะไรหลายอย่างในชีวิตสำหรับการทำงานของคุณและก็ต้องบอกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงนะครับไปในทิศทางที่ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกันนะครับในเรื่องของการเงินนะครับก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้ว ปีนี้ถ้าเกิดจำได้นะครับผมเป็นปีที่คุณไม่เหนื่อยฟรีนะครับคือเหนื่อยนะครับแต่ว่าคุณจะหาเงินหาทองได้นะครับซึ่งในดวงในช่วงครึ่งปีแรกเองนะครับหรือแม้กระทั่งในช่วงครึ่งปีหลังก็ตามเนี่ยนะครับยังเป็นช่วงที่ดีนะครับในเรื่องของการเงินนะครับโอกาสในเรื่องของความ มั่นคงในเรื่องของรายได้นะครับการหาเงินได้การสร้างเนื้อสร้างตัวนะครับมีรายได้พิเศษอะไรก็ตามเนี่ยมีช่องทางในการหาเงินเยอะเลยทีเดียวครับบอกข่าวดีนิดนึงนะครับว่าราศีมังกรที่รอลุ้นในเรื่องของโชคลาภนะครับต้องย้ำว่าโดยปกติแล้วเนี่ยนะครับคุณเป็นราศีที่อาจจะไม่ค่อยมีโชคเท่าไหร่นะครับแต่ว่าในช่วงปลายปีนะครับประมาณช่วงเดือนพฤศจิกาธันวาเป็นช่วงที่มีเข้ามาให้ลุ้นนะครับโอกาสที่จะได้โชคได้อะไรมาอย่างฟลุกๆไม่คาดฝันเนี่ยมีให้ลุ้นอย่างแน่นอนครับ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นนะครับจริงๆก็ถือว่าเป็นปีแห่งการสร้างเนื้อสร้างตัวที่ดีนะครับทั้งคนที่ยังโสดอยู่หรือว่าคนที่มีคู่มีแฟนแล้วนะครับจังหวะดวงในช่วงครึ่งปีหลังนั้นนะครับก็ไม่ได้มีดวงดาวอะไรที่น่าเป็นห่วงนะครับคุณเป็นราศีที่อาจจะมีจังหวะในเรื่องของการขยับขยายครอบครัวนะครับบางคนไปต่อเติมบ้านทำที่อยู่อาศัยอะไรใหม่นะครับสำหรับใครที่มีคู่มีแฟนแล้วยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับส่วนคนที่ยังเป็นโสดก็พร้อมที่จะเริ่มต้นได้นะครับแต่อย่าลืมว่าดวงคุณในปีนี้ยังคงผูกพันกับเรื่องของการทำงานซะเยอะถ้าเกิดเป็นการไปพบกันระหว่างการทำงานหรือการติดต่องานก็พอจะมีลุ้นเข้ามานะครับ ส่วนในเรื่องของสุขภาพหรือว่าอุบัติเหตุต้องฝากเตือนบางเดือนนะครับอย่างเช่นในช่วงเดือนกันยายนนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับคือใช้ชีวิตประจำวันปกติได้นะครับแต่อะไรที่มันดูโลดโผนเสี่ยงๆนะครับใครชอบเล่นแบบพวกเซิร์ฟสเก็ตอะไรแบบนี้นะในช่วงกันยาเนี่ยก็ต้องระมัดระวังหน่อยนะครับมันเป็นดวงที่มีความเสี่ยงเรื่องของการมีอุบัติเหตุหรือว่าเรื่องของการเจ็บตัวนะครับแต่ถ้าจะให้ดีนะครับก็หมั่นทำบุญอย่างที่ผมจะแนะนำในช่วงท้ายของ EP นี้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่จะช่วยเสริมดวงให้กับเราได้ด้วยเช่นเดียวกันครับ